คืองี้ถ้าผมบอกว่า CK ไม่ใช่ Type Entj แต่เป็น Type Infp คุณจะเชื่อกันไหม ผมขอไม่พูดว่นเวอร์ขอเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า
แต่ว่าคืออย่าง Walter Isaacson ที่เป็นคนเขียนชีวประวัติ ซึ่งเขาก็เขียนชีวประวัติของ Steve Jobs ด้วยเหมือนกันนะคะเขาบอกว่าคุณอีลอน
ครับ
มัสก์เนี่ยก็จะมี 2 ร่างนะคะ ร่างที่เป็น Demon Mode นะคะ คือร่างปีศาจเลยโหดๆ aggressive บุคลิกภาพซับซ้อนนะคะ แล้วก็อาจจะอย่างที่เราเห็นก็คือสื่อสารบางทีก็ตรงไปตรงมา
อืม
มาก ๆ เลยนะคะ
ครับ
คุณ CK มองว่า บุคลิกที่ซับซ้อนของคุณอีลอน มัสก์เนี่ยโอเค มันด้านหนึ่งมันทำให้เขา success แต่ด้านหนึ่งมันทำให้เกิดปัญหาเช่นแบบเนี้ย
ก่อนที่เราจะไปฟังคุณ CK ตอบคำถาม ผมขออธิบายบริบทของคำถามที่พิธีกรเขาถามก่อน ให้คุณนึกภาพอีลอนเดินเข้ามาในออฟฟิศคืนวันศุกร์เวลา4ทุ่ม แล้วเจอพนักงานเพียงแค่2คนอีลอนก็พูดขึ้นว่า "Why is no one working? What is the fucking problem? I want to see activity." ทั้งที่ไม่มีงานด่วนเลย เวลา4ทุ่ม และเมื่อผ่านไปถึงเวลาตีหนึ่งแล้วก็ยังเรียกมาเพิ่มอีก เพราะฉะนั้นคำถามที่พิธีกรถามก็คือ คุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้หรือยัง แล้วถ้าคุณอ่านแล้ว คุณคิดยังไงกับอีลอนที่เป็นแบบนี้ เวลากลางค่ำกลางคืนยังเรียกพนักงานมาอีก งานก็ไม่ด่วน มาก็ตั้งไกล แล้วเรามาฟังคำตอบของคุณ CK กันนะครับ
ไม่ผมว่ามันดีกับสังคมว่ะผมว่าบุคลิกที่เขาตรงไปตรงมาอย่างน้อยเขาเป็นตัวเองจริงๆอ่ะ คุณชอบเหรอคนที่แบบใส่หน้ากากบอกว่าตัวเองเป็นคนดีแต่เบื้องหลังทำชั่วเบื้องหลังโกงเงินคุณอ่ะ เบื้องหลังเอาเงินประชาสีคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้คุณชอบคนแบบนั้นมากกว่าเหรอ อีลอน มัสก์อาจจะไม่ดูดีนะแต่เขาทำดีจริงๆอ่ะ you ชอบคนไหนอ่ะ you ชอบคนที่ดูดีหรือทำความดีผมให้คุณเลือกดีกว่า
กีตาร์ก็เคยเห็นให้สัมภาษณ์ว่า คุณ CK ก็มี mindset เช่นนั้นเหมือนกัน หมายถึงว่าคือมุ่งมั่นกับการทำความดีที่แท้จริงของตัวเองมากกว่าการที่จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นคนดีนะ
ใช่ ใช่ผมไม่แคร์ครับดูดิผมใส่ sweatpants ผมใส่ hoodie อ่ะเพราะผมไม่แคร์ว่าผมจะต้องดูดีหรือเปล่าจะดูน่าเชื่อถือหรือเปล่าจะดูไม่น่าเชื่อถือหรือเปล่าผมไม่แคร์นะ คือ เขาจะตัดสินผมยังไงเขาจะว่าผมอะไร I don't really care.
I don't really care โคตร IP เลยนะ Type EJ และ Type IP มีความเหมือนกันอย่างหนึ่งคือเขาเป็น people type ถ้า EJ เป็น type ที่มองหามุมมองของคนอื่นตลอดเวลา ด้วยฟังก์ชัน FE หรือ TE กลับกัน type IP ก็จะเป็น type ที่มองเห็นแต่สิ่งที่ตัวเองทำ มองเห็นแต่ตัวตนของตัวเอง มองไม่เห็นมุมมองหรือ perspective ของคนอื่นทำให้ทั้งสอง type นี้มีความเหมือนกันคือเขากลัวการตัดสินจากคนอื่น กลัวคนจะเกลียดเขา กลัวคนอื่นตัดสิน คุณลองนึกดูดีๆ คนที่ออกมาบอกว่าผมไม่สนหรอกว่าคนอื่นจะคิดกับผมยังไง คนอื่นจะตัดสินผมยังไง I don't care เขาไม่แคร์จริงๆหรอ ถ้าเป็นคนไม่สนใจจริงๆ เขาจะพูดอย่างนี้ไหม แล้วกลับมาที่คำตอบของคุณ CK กันนะครับ กว่าจะเข้าเรื่องแหม เกริ่นยาวเลย แต่ก็ยังเกริ่นได้อีกครับ คุณนึกภาพ stack ของ cognitive function ให้เป็นเหมือนเรือสิครับ INFP มีเรืออยู่ 4 เรือ เรือแรกคือ FI เรือที่ 2 คือ NE เรือที่ 3 คือ SI เรือที่ 4 คือ TE เรือลำแรก คนมักจะเลือกลงเรือลำแรก โดยที่พวกเขาไม่รู้ตัว คำถามที่พิธีกรถามคือในแง่ของ TE และ FE เนี่ย อีลอนเขาเป็นคนแบบเนี้ยมันเหมาะสมไหม มันถูกต้องไหม คุณช่วยฉันตัดสินได้หรือเปล่า และแน่นอนครับ คุณ CK แทนที่เขาจะตัดสินว่ามันถูกต้องไหม มันเหมาะสมไหม เขาเลือกที่จะลงเรือ FI ของเขา เลือกที่จะตอบด้วยสิ่งที่เขา value จากที่ผมดูเขาเป็นคนจริงใจพูดตรงๆ ไม่สนเรื่องความดูดี ไม่สนเรื่องความเหมาะสมของคำพูด นั่นแหละคือสิ่งที่เขา value เป็นสิ่งที่เขายึดถือมาตลอด เรื่องการแต่งตัวก็จะไม่สนเรื่องความดูดี ไม่สนว่าคนอื่นจะมองยังไง ไม่สนว่าคนอื่นจะมองว่าไม่เหมาะสมหรือเปล่า และแถมเขายัง channel change อีกด้วยนะ ฟังก์ชัน NE และฟังก์ชัน SE มีความเหมือนกันก็คือคนพูดมักจะชอบเปลี่ยนเรื่องหรือตอบไม่ค่อยตรงประเด็นเท่าไหร่ ยิ่งเป็นฟังก์ชัน NE แล้วเนี่ย เป็นฟังก์ชันที่พูดถึงภาพรวม pattern ก็ลองนึกดูง่ายๆพิธีกรเขาถามว่าคุณ CK คิดยังไง ยังเรียกพนักงานมาอีกทั้งที่งานไม่ด่วน แต่คุณ CK เขาก็ตอบว่าคุณชอบเหรอ คนที่ใส่หน้ากากบอกว่าตัวเองเป็นคนดี แต่เบื้องหลังทำชั่ว เบื้องหลังโกงเงินคุณ เบื้องหลังเอาเงินภาษีคุณไปทำอะไรก็ไม่รู้ คุณชอบคนที่ดูดี หรือคุณชอบคนที่ทำความดี ซึ่งเป็นคำตอบที่ไม่ specific เลย ไม่มีความเจาะจง พูดถึงแต่ภาพรวม ผมแนะนำให้พวกคุณไปดู YouTube Short ของช่องเขานะครับ เขาก็จะชอบพูดถึงเรื่องเดิมๆนี่แหละ เขาไม่แคร์ว่าคนอื่นจะรู้สึกยังไง เขาไม่แคร์ว่าคนอื่นจะตัดสินเขายังไง เขาไม่สนว่าเขาจะดูดีไหม พูดถึงการไม่ยอมแพ้ พูดถึงคุณค่าของการทำงาน ความตั้งใจ ความทุ่มเท และหลักฐานว่าเขามี NE ก็คือ เขาชอบหา pattern ใหม่ๆ ช่วงนี้ก็พูดถึง tariff ของทรัมป์พูดถึงความแตกต่างระหว่างธุรกิจซุกี้ตี๋น้อยและ MK พูดถึงธุรกิจแบงก์ธนาคาร พูดถึงความต่างระหว่างจีนและอเมริกา ในช่องเขามีแต่สิ่งใหม่ๆ มาเรื่อยๆ แล้วถ้าคุณถามผมว่า เฮ้ยทำไมมันไม่เหมือน INFP ที่ฉันรู้จักเลยอะ INFP มันต้องดูละมุนมากกว่านี้สิ ก็อนาคตเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับ วันนี้ก็เท่านี้แหละไปละ